Well, up twelve Plato, and we'll be we'll be going to twelve Plato this evening. That's where our Asia Beer Championships, Beer Asia, BrewAsia Awards Party will be held. It will be at twelve Plato, our
เฮ้ยจานตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อ๋อ อยู่ที่ไบเทคบางนานะครับ อันนี้มางานอะไรกันจารย์
เฮ้ย ตอนนี้นะครับก็จะเป็นงานเราอยู่ในงาน BrewAsia นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งตอนนี้จัดที่ประเทศไทยนะครับปีนี้
ใช่ครับปีนี้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเนาะ
ครับ
อ่า แล้ววันนี้มันมีอะไรบ้างอาจารย์งาน
โอ้โห มีหลายอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวก เจ้า hop ต่างๆนะครับ หลากหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ เขาก็จะมาแสดงผลิตภัณฑ์ที่เขามีนะครับอาจารย์
อ่า เรียกว่าอันเนี้ยนอกจากแบบว่าเขาเรียกว่าเจ้าที่เป็นซัพพลายเออร์ขายพวกอุปกรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
เรายังได้เจอพวกเขาเรียกว่า brewer ระดับตำนานเลยนะของโลกเลยนะ แต่ละคนเนี่ยแต่ละแบรนด์เนี่ย
ใช่เขาก็จะมา
มารวมตัวกันหมด
ใช่เขาก็จะมาให้ความรู้อาจารย์แล้วเขาจะขึ้นมาพูดด้วยนะ
อ่า
อย่างเช่นจอห์นพาเมลก็มาแล้วเขาก็มาให้ความรู้พูดเรื่องเอ่อน้ำ
อ่า อ่า
ใช่ไหมเออเราก็จะเอ้ยเข้าไปนั่งฟัง conference ของเขาว่าในการต้มเบียร์เนี่ยมีเคล็ดลับยังไงนะครับ แล้วก็ที่เราเพิ่งออกมาก็จะมีของไทฝู
อ่า Typhoo Brewing นะครับเป็น
อ่าของไต้หวัน
brewing ของไต้หวันนะครับ เป็น
อ่า
เป็นคราฟต์เบียร์ที่โต ไวมากนะครับจนแบบว่าปัจจุบันเนี่ยก็ครองตลาดไต้หวันน่ะเขาตั้งเป้าว่าเขาจะเป็นแบบ
ครับ
เขาจะยอดขายสูงเท่าตึก
ใช่
ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ แล้วก็มีคอน conference เรื่องมอลต์รายละเอียดของ คนที่จะให้ข้อมูลความรู้องค์ประกอบเกี่ยวกับการทำเบียร์นะคับคั่งครบถ้วนมีทั้งแบบเจ้าที่จะเอามาประกอบโรงให้คุณอ่ะ
อ่า
มาต่อโรงให้คุณอ่ะ เอช จี เอ็ม ซี เมโตนะหลาย
อ่า
ๆ แบรนด์เลยที่เขาเอามาแข่งกันมีพรีเมียร์มีเคกแลนด์ก็ยังมา
อ่า เขาเรียกว่าเรียกว่าทุกอุปกรณ์น่ะที่แบบว่าชั้นนำสำหรับแบบว่าเนี่ย
เล็กๆอ่ะเออ กลุ่ม กลุ่มคนต้ม
microbrewing คราฟต์เบียร์อะไรอย่างเงี้ยงานนี้คือแบบ สุดยอดและรวมรวมแบบชั้นนำทั่วโลกเลย
ใช่ รวมทุกกลุ่มคนต้มเบียร์ไว้เลยนะอาจารย์ที่นี่นะก็หวังว่าจะมีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะอาจารย์
อ่า ถูกครับ
และเดี๋ยวเราจะมีโชว์ไฮไลท์สำคัญของเรา
อ่าเดี๋ยวเนี่ยครับจะมีไฮไลท์สำคัญของเราก็คืองานประกาศรางวัล คราฟต์เบียร์เอเชียนะครับซึ่ง ประเทศไทยอ่ะเขาเริ่มประกาศแล้วประเทศไทยเนี่ยครับกำลังเป็นเจ้าภาพด้วยแล้วก็มีส่งเบียร์ไปหลายตัวด้วย เรามาลุ้นกันว่าแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนเนี่ยจะได้เหรียญรางวัลในงานประกวดคราฟต์เบียร์ระดับเอเชีย
อ่าเราก็มาดูกันนะครับว่าใครนะครับที่จะได้รางวัลสำหรับ BrewAsia สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับเอ้ยแล้วอาจารย์แอบส่งปะเนี่ย
ไม่ได้ส่งครับ
แต่ได้เมลได้เมล
ไม่ไม่ได้เมลเลย ไม่ได้ส่ง
โอ้ยเสียดาย
ขายหมดเบียร์ขายหมดขายหมดแล้วอ่า
น่าเสียดายอ่ะงั้นเดี๋ยวเรายังไงเราลองมาติดตาม
เดี๋ยวไปดูครับว่าไปเชียร์กันว่าคนไทยปีนี้จะได้กี่เหรียญนะครับ
อ่างั้นเดี๋ยวไปดูกันครับฝากฝากตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
อ่าติดตามครับ
เมืองที่มีแต่ทอง รถไอเสียล้วนๆแต่อย่าไปว่าเขาเลยเขาก็
พี่เล่าให้น้องๆฟังก็เป็นเบียร์สเกล ร้อยลิตรครับมีสาม ferment ร้อยหรือสองร้อยนะพี่ร้อยลิตรครับร้อยลิตรแล้วก็จะอยู่ บ้านๆนะก็คือบิวเป็นเป็นเป็นเหมือนบ้านไม้ สมัยแบบว่าเป็นบ้านไม้สไตล์อีสาน
ติดแม่น้ำเลย
ติดแม่น้ำมูลครับ แล้วก็เป็นแบบว่า เป็นเอ่อเป็นมี park เลยให้นั่งนั่งกินเบียร์ใต้ต้นไม้ แล้วก็หรือจะนั่งอยู่ที่บาร์ก็ได้คือแบบแบบบ้านๆนะครับ
จังหวัดอะไรนะพี่
ที่อุบลนะ
อุบล
ชายแดนติด ติดผาแต้มกับผาชนะได
โอ้ต้องไปพักแล้ว
เพราะว่าเวลาเวลาลูกค้ามาจะเป็นแบบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวไปกางเต็นท์ดูพระอาทิตย์ ขากลับก็จะผ่านก็จะมาแวะทาน
อย่างร้านพี่อะสมมติผมถ้าผมไปอย่างเงี้ยใครจะไปอย่างเงี้ย อ่าแถวนั้นมันมีที่พักที่เที่ยวตรงไหน
มีมีครับ มีมีน้ำตก มีน้ำตกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าน้ำตก
ยี่สิบ
ใช่ครับ
จากตรงนี้ตรงร้านพี่เนี่ยไปผาแต้ม
ประมาณยี่สิบสี่กิโลครับแต่ว่าเส้นทางมันจะเป็นบางธรรมชาติไม่รถเข้าถึง
All right, everyone. Hello. Uh, I will greetings in uh, in Thai a bit for my Thai friends. Uh, สวัสดีเกียรติผู้มีแขกนะครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะครับผม อ่าโอเค So wow, it's my special pleasure to be here and my honor to work with these amazing guys. Okay, so today we want to talk about the recipe development workshop.
Oh, okay. This is how to use, right? So I think there are four key of the recipe design. First of all, you don't have to think about anything. You have to define the drinking experience. What should the consumer feel about this beer? What the experience of drinking should be uh, quintessential, should be uh, very thick beer, sweet, feel relaxed or feel exciting. Okay, and then we go to ingre- uh, ingredient driven purpose. So what ingredient we gonna use to make that experience happen? And then we balance layer and flavor. And after that, we have three uh, process, and we decide to design a process of brewing.
Okay. So I, I'm, I'm going to start, and then Ollie and I will take it in turns to, to present. So I would like to invite up on stage the first of our guest presenters for the awards, and that is John Gonzalez from Bespoke Brewing Solutions. Oh, sorry, I've, I've introduced you too quickly. Come and stay with me. Stay with me here. Stay with me here. Sorry, I'm, I'm jumping the gun. This year, the Asia Beer Championships saw forty style categories over the Beer and Cider Awards. We had eight hundred and twelve entries in total, which is a... Well, up twelve Plato, and we'll be, we'll be going to twelve Plato this evening. That's where our Asia Beer Championships, BrewAsia, BrewAsia Awards Party will be held. It will be at twelve Plato, our after party, just round the corner from here. In silver place, another Thai meadery, Sanhok Yuzu Honey Mead. Congratulations, Sanhok. And in gold place, taking out the category for Thailand, it's Sanhok again.
ได้ยับยับ ได้ยับยับ
Melon Lemon Mead, with a clean sweep from Thailand for the mead category.
อ่าวันนี้อยู่กับ นัทนะครับสิบสองปาโต้
สองพาโต้ครับผมใช่ครับสวัสดีครับนัทสองพาโต้ครับ
เอ วันนี้ได้รางวัลไหม
อ่าวันนี้ได้ได้เหรียญทองแดงประเภท mead ครับผม
อ่าก็คือมีดมีดเป็นเป็นเป็นแบบไหนหมายถึงว่าเครื่องดื่มประเภทเนี้ย
เป็นเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์แต่ทำมาจากน้ำผึ้งเหมือนกันตัวที่รางวัลเนี้ยเราใช้น้ำผึ้งจากในประเทศไทยวัตถุดิบประเทศไทยหมดเลย อ่าได้น้ำผึ้งจากที่เชียงใหม่ครับดอกสับเสือ อืม
นี่เหรียญอะไรนะเดี๋ยวนะโชว์โชว์ให้หน่อยโชว์เหรียญเหรียญให้คนดูดูหน่อย นี่นะครับได้เมดเหรียญ เงินนะครับ
ไม่รู้เล่นนี้มุกนี้เล่นไปยัง
อ่า
ขอบตัดของแท้
อันนี้ของแท้นะครับดูความคมนะครับ
อ่าออกตัวก่อนเลยนี่
ต้องดูความคมนี่ <laughs> ดูความคม ครับเอาอย่างนี้ก่อนสิบสองปาโต้เนี่ยปกติเนี่ยอย่างความคาดหวังอย่างเงี้ยเราเราคาดหวังไหมว่าเราจะได้รับเหรียญระดับประเทศแบบเนี้ย ตั้งแต่เริ่มทำมาจนแบบเนี้ยวันนี้เราเป็นระดับเอเชียแล้ว
ในครั้งแรกเนี่ยไม่คาดหวังส่งครั้งแรกเนี่ยเราขอแค่ อยากได้คอมเมนต์จากกรรมการแบบผู้มีความรู้ว่าเราจะปรับปรุงอะไรไปไงต่อดีพอส่งบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นความคาดหวังมันเริ่มมีจาก จากคอมเมนต์ที่ได้มาก็เลยเริ่มปรับปรุงมาเรื่อยๆเรื่อยๆรอบหลังๆนี่มีมีลุ้นมีลุ้นเหรียญอยู่นิด
อ่าแสดงว่าแบบว่ามันไม่ใช่หยุดแค่นี้ละสิบสองมาโต้กำลังจะพัฒนา
ๆใช่ครับ
ไประดับว่าครั้งเรียกว่าเอเชียครั้งหน้าเราก็ต้องแบบ
ถ้าไปได้ไกลไปยุโรปมันไปเลย
อ่า
อ่าไประดับโลกไปเลยในครั้งต่อไปตามรอยรุ่นพี่อ่า
อ่านี่เขาเรียกว่าเนี่ยครับ นี่ต้องฝากสิบสองมาโต้แล้วก็วันนี้เดี๋ยว วันนี้สิบสองมาโต้นอกจากได้เหรียญแล้วอ่ะสิบสองมาโต้ยังเป็นเจ้าภาพ เขาเรียกว่าจัด
งาน after party
งาน after party อีก
ใช่ครับ after party ของที่งาน
อ่า
อ่าวันนี้
อ่ามีอะไรบ้าง
วันนี้วันนี้มีเบียร์เราเราเรามีเบียร์สี่เข็ก จากที่มีสปอนเซอร์ในงานแล้วก็ไปชิมที่นั่นได้เลย
อ่า
ครับทุกคน ฟรี welcome drink ใช่ครับจนกว่าเบียร์จะหมด เบียร์วันนี้เตรียมเบียร์ไม่อั้นเยอะมากรอให้ทุกคนไปจอยกันที่สองพาโตหลังจากนี้ครับฝากไว้หน่อยว่าตอนระหว่างนี้ที่มันยังมีเบียร์ที่เป็นแชมป์กับ collab กับ โรงเบียร์อื่นๆของในเอเชียก็ไปหาชิมได้ที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับผม
นี่ผมจะบอกอย่างนี้นะสิบสองมาโต้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบว่า ร้านค้าเบียร์ธรรมดานะนี่ระดับเอเชียนะครับ ระดับเอเชียเขาเรียกว่าแบบว่าใครมาประเทศไทยเนี่ยต้องต้องแวะแล้วอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วมีเขาเรียกว่า เบียร์รางวัลมีทั้งแบบว่าระดับ อ่าระดับโลกอ่ะ
อ่ะ
มายังไงต้องมาแวะแวะเยือนสิบสองมาโต้อ่ะ
ใช่มีต้องมีมีเบียร์ระดับโลกระดับเอเชียระดับรางวัลมีที่นี่แน่นอน
อ่า อ่าโอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับสิบสองมาโต้ยินดีด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณนายครับสิบสองมาโต้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากไว้ด้วย เอาวันนี้อยู่กับพี่จิ๋วครับ คอมีปาป้าครับ วันนี้เป็นไงพี่
สวัสดีครับ ก็รู้สึกดีครับ ก็เราพยายามมาหลายปีแล้ว ที่แบบประกวดส่งประกวดงานนี้ ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เขามีป้าป๊าได้รับรางวัล มันจะเป็นเหรียญทองแดงก็โอเคสำหรับผมขอบคุณมากๆครับ
นี่แล้วเป็นนี่นะปกติอ่ะผมรู้จักอ่ะคอมีปาป้าในแบบว่าเบียร์แบบว่า สายขาวสายหวานสายอะไรเงี้ยทำไมวันนี้ได้รับรางวัล สายดำ porter ครับ
งงเหมือนกัน ก็คือจริง ๆ แล้วพี่ก็ดื่ม stout บ้างดื่ม
อ่า
porter บ้าง แต่ imperial stout อะไรพี่ก็ชอบ แต่มันหนักไปสำหรับเรา
อ่า
ก็เลยทำทำเบียร์แบบดื่มง่ายๆ สไตล์แบบสายดำมากตัดเลี่ยนพวก hazy lager อะไรพวกเนี้ย
อ่า
ซึ่งก็ มันแค่สนุกสนุกสนุกแล้วก็แล้วก็ตัวนี้ก็เลยไปลองทำดูแล้ว กลายเป็นว่าเคยส่งประกวดงาน Thailand International Award แล้วได้รับเหรียญเหรียญเงินเงิน
อ่า อ่า
เราก็เฮ้ยมันก็เข้าทางดิก็เลยลองส่งระดับเอเชียดู แล้วก็โอเคก็อย่างที่เห็นครับ
นี่แบรนด์ไทยนะครับที่ได้รางวัลเบียร์ระดับเอเชียเลย
ครับ
แล้วไม่แล้วปกติตัวนี้มีขายไหมพี่ปัจจุบัน
มีที่มีที่บูรเฮาส์ครับนนทบุรี
เฉพาะเท่านั้นเลย
เท่านั้นเลยครับเบียร์สดอย่างเดียว
แล้ว คนอื่นถ้าแบบ
ไปที่โรงครับ
ถ้าอยากจะแบบทั้งเอเชียอย่างเงี้ยอยากจะกินตัวเนี้ยต้องไปที่ไหนพี่
ที่โรงเบียร์นนทบุรีครับคอมีปาปาบรูเฮาส์ครับ
เท่านั้นเลยนะ
ก็ก็มีก็มีคุยกับตัวเองไว้ว่า ถ้าเราได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งจากการประกวด เราจะบรรจุผลิตภัณฑ์ลงกระป๋องลง
อ่า
can ปีหน้า ซึ่งก็ไม่คิดว่าได้ porter เว้ย ซึ่งแบบเอ้ย
ใช่
โอเค ก็คงต้องต้องต้องลงแบบแพ็กเกจปีหน้า
แต่ว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าเอาใครอยากอยากจะมาเนี่ยลองเบียร์ระดับเหรียญทองแดงเอเชียเนี่ยสไตล์ porter เนี่ย
ครับ
ต้องไปที่คอมมีปาป้าเท่านั้นอยู่ที่ไหนนะพี่
ใช่ นนทบุรี ยี่สิบห้า ครับ search Google Map ได้นะครับ โรงเบียร์คอมีปาปาบรูเฮาส์จอยเคยไปสัมภาษณ์แล้วนี่
ไปมาแล้วไปมาแล้วจะได้แบบเนี้ย
เออ แล้วเราเราติดเราติด collab กันอยู่นะ
อ้าวได้เลยเดี๋ยวไปโอ้โหนี่ผมต้องไปขอ collab porter แล้วระดับนี่ครับ
เฮ้ย
ระดับเหรียญทองแดงเอเชีย
ครับครับ
เดี๋ยว <laughs> ไปขอแชร์โนว์ฮาวแล้ว
ได้ครับได้
ได้เลยครับ
ยินดี
ยังไงฝากติดตามนะครับเบียร์คอมีปาป้านะครับแบรนด์ระดับนี่วันนี้ติดเหรียญแล้วระดับเอเชียเป็นเขาเรียกว่าตัวแทนประเทศไทยเลยอ่ะที่ที่สร้างว่าความภาคภูมิใจให้กับคนไทยนะสำหรับผมนะ
เป็นเป็นเกียรติมาก ๆ ครับ จริง ๆ แล้ว brewer คนไทยเก่งเยอะเยอะมากได้รางวัลเหรียญทองก็เยอะแบบเหรียญหลายรางวัลมาก
อ่า
ๆ ก็ก็เราเป็นเอ่อ community เล็ก ๆ ที่แบบพยายามผลักดันนะ เรื่องคราฟต์เบียร์เรื่องวงการอะไรเงี้ยก็
อืม
ถ้ารางวัลมันจะไม่มีประโยชน์เลย ถ้าไม่มีคนซื้อ
อ่าใช่ครับยังไงก็สนับสนุนหน่อยครับ
ใช่ป่ะ เออ เออ
ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น local ครับสนับสนุนหน่อยครับ
เออ รางวัลแม่ง no use ถ้าไม่มีคนซื้อ
ได้ครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีเดี๋ยวมีคลิปไป collab กับพี่เจอีกทีหนึ่งที่คอมีบาป้าครับนี่ขอบคุณนะครับขอบคุณยินดียินดีจริงๆครับยินดีมากครับ
ได้ได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับ ยินดีมากยินดียินดีมากครับเจอกันครับ
ยินดีมาก
ครับ
เมืองที่มีแต่ทอง รถไอเสียล้วนๆเออแต่อย่าไปว่าเขาเลย เขากำลังสร้างรถไฟลอยฟ้าอยู่